สวัสดีครับ ผมมาวินธนบุญตามคุณนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Luxury Mindset Marvels นะครับ และวันนี้ครับ หลายๆคนคงได้ยินคำว่าพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์มันไม่ใช่เพียงแค่การลดพลังงานครับ แต่ยังเป็นการเพิ่มโอกาสทำธุรกิจอีกด้วย และวันนี้ครับ ผมมีนัดพูดคุยกับ ซี อี โอ สาวสุดสวย ดีกรีนักแสดงและผู้บริหารมากความสามารถบริษัทโซลาร์เซลล์อันดับต้นๆของประเทศทายาทนักธุรกิจพันล้านต่อเราจะไปพูดคุยทำความรู้จักกับแขกรับเชิญผมมีเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับธุรกิจไฟฟ้ามาฝากกันครับ ปัจจุบันไฟฟ้าถือเป็นหนึ่งในต้นทุนสำคัญทำภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนด้วยต้นทุนพลังงานที่นำมาผลิตไฟฟ้านับว่าจะยิ่งสูงขึ้นทำให้ราคาน้ำมันก๊าซธรรมชาติปรับตัวสูงขึ้นไม่หยุดซึ่งคาดว่าอนาคตต้นทุนค่าไฟจะมีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจุบันพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนที่กำลังเป็นที่นิยม เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยทำแผ่นโซลาร์เซลล์จึงน่าจะเป็นอีกทางเลือกที่คุ้มค่าที่จะนำมาแก้ปัญหาค่าไฟแพงในยุคนี้โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งพลังงานสำหรับภาคประชาชนหรือที่เรียกสั้นๆว่าโซลาร์ภาคประชาชนเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมการนำโซลาร์เซลล์ในไทยมาผลิตไฟฟ้าเพื่อเปิดโอกาสนำไฟฟ้าส่วนเกินที่ผลิตได้มาขายคืนเป็นการไฟฟ้าและว่าจะมีการประกาศใหม่ขึ้นขายเพิ่มขึ้นมาที่ราคา สองจุดสอง บาทต่อหน่วยจากเดิมในราคา หนึ่งจุดหกแปด บาทต่อหน่วยกระทรวงพลังงานได้เตรียมการเรื่องกับพลังงานและกกพทบทวนราคารับซื้อใหม่ที่มีความเหมาะสมมามากขึ้นเพื่อจูงใจให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมโครงการมากขึ้นอนาคตการใช้โซลาร์เซลล์ในไทยยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามเพราะค่าไฟคือต้นทุนและตัวแปรหลักสำคัญของทุกๆธุรกิจและเพื่อไม่ให้โครงการเสียเวลาครับผมว่าให้ผู้เชี่ยวชาญพายาพันล้านธุรกิจโซลาร์เซลล์ ซี อี โอ สาวสุดสวยกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี โอ ไอ Stand Up และบริษัทโอโซวาวันจันทร์กับคุณไอวรไพลินครับ สวัสดีครับคุณไอครับ
สวัสดีค่ะคุณมาวิน
ครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาสัมภาษณ์ ซี อี โอ สาวคุณไอเป็น ซี อี โอ สาวท่านแรกนะครับที่ผมมีโอกาสสัมภาษณ์กันนะครับอยากให้คุณไอแนะนำให้แฟนคลับของเรารู้จักกันหน่อยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ไอวราไพลินนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี โอ ไอ Standard ค่ะ เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สเรียนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคอร์สพัฒนาศักยภาพทั้ง private exclusive shortcut นะคะ แบบ หนึ่ง วันละจบกับหลักสูตร ซี อี โอ Idol นะคะ ที่จะสอนแล้วก็พัฒนาศักยภาพในมาตรฐาน ซี อี โอ ให้กับ Leadership ทุกคนทั่วประเทศไทยนะคะ ทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็ Idol หรือคนมีชื่อเสียงค่ะ กับอีกบริษัทหนึ่งนะคะ บริษัท All Solar One ค่ะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Solar Rooftop ค่ะ รับติดตั้ง Solar ให้กับบ้านนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่เป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นนักแสดงนะคะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่มากความสามารถจริงๆนะครับ โอเคครับ ผมขอเข้าประเด็นแล้วนะครับทำไมสาวสวยในวงการบันเทิงอย่างคุณไอ วันนี้ถึงทำมาทำธุรกิจโซลาร์เซลล์อะไรเป็นจุดเริ่มต้นคิดว่าต้องเป็นที่ทำบริษัทโซลาร์เซลล์นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ไอชอบมาแล้ว นั่นก็คือการเป็นนักแสดง ทีเนี้ยพอวันหนึ่งนะคะไอก็มองธุรกิจที่บ้านก็คือธุรกิจที่คุณพ่อทำมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ถือว่าไอโชคดีแล้วกันที่มีครอบครัวเนี่ยทำมาก่อน เพราะงั้นเนี่ยไอก็จะได้เปรียบในเรื่องของทีมงานหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในบริษัทที่เรามี
ก็คือมารับช่วงต่อที่จากคุณพ่อใช่ไหมครับ
จริงๆ แล้วไม่เชิงมารับช่วงต่อ แต่ว่ามาทำในขณะที่บริษัทคุณพ่อก็ยังทำอยู่ แต่ว่าทำเป็นโซลาร์ฟาร์ม ส่วนไอเนี่ยเรามาทำเป็น rooftop
ครับ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยของพ่อเนี่ยจะทำโปรเจกต์กับภาครัฐ แต่ส่วนของไอเนี่ยไอสามารถทำกับเอกชนได้ทำกับบ้านได้นะคะ
ครับ ครับ อืมแล้วแบบนี้มีที่จุดไหนเป็นต่างกันไหมครับการบริหารที่จากรุ่นคุณพ่อและรุ่นคุณอายนะครับ
แตกต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าอย่างธุรกิจของพ่อเป็นไซส์ใหญ่ ทำกับภาครัฐ เขาก็จะขายไฟให้กับการไฟฟ้าของไอเนี่ย ไอทำกับบ้าน แล้วก็ทำกับธุรกิจโรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอก็จะช่วยให้บ้านแล้วก็โรงงานเนี่ยเขาใช้ไฟในราคาที่ถูกลง
ครับ อืมทุกคนรู้ไหมว่าส่วนใหญ่การผลิตไฟฟ้าจะต้องใช้พลังงานที่เป็นมลพิษเช่นการเผาผลาญถ่านหินหรือน้ำมันเชื้อเพลิงที่มาเอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าจึงทำให้จอนี้ทั่วโลกเกิดปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับจึงเกิดการรณรงค์จากทั่วโลกให้หันมาใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ และหลายๆ คนก็อาจจะสนใจเรื่องของโซลาร์เซลล์แต่ยังไม่มีความรู้ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ
ครับ
ในส่วนของ All Solar เองเนี่ยเราก็มีที่ปรึกษานะคะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้คำแนะนำและให้ความรู้ค่ะ
ถ้าผมเป็นลูกค้าแล้วอยากจะใช้บริการของ All Solar One นะครับผมต้องเริ่มต้นต่อจากตอนไหนนะครับ
อันดับแรกไม่ยากเลย คุณมาวินแค่เอาบิลค่าไฟให้ทางทีมไอก่อน
ครับ ครับ
แล้ว สองส่ง location บ้านมา
ครับ ครับ
ว่าบ้านอยู่ที่ไหนเราก็จะไปดูในออนไลน์ทางอากาศนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าบ้านของคุณมาวินเนี่ยมีภาพหลังคาเนี่ยทางอากาศอย่างไรรวมถึงถ่ายภาพจริงมาให้ด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ อืม
จากข้างล่างนี่แหละ
ครับ
เราจะได้เห็นว่า material ของหลังคาใช้อะไร
อืม อืม
ดังนั้นขอแค่ สาม อย่างนะคะ หนึ่ง บิลค่าไฟ สอง location สามภาพนะคะ
ครับ ครับ
ที่เป็นภาพของหลังคาแล้วก็ในรอบต่อไปค่ะ
ครับ
จะเป็นการทำข้อมูลไปให้แล้ว
อืม
แล้วก็ซูมนะคะ พูดคุยกันก่อน เก็บความต้องการก่อนว่า
ครับ
คุณมาวินกังวลเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วในรอบถัดไปเราก็จะไปลงพื้นที่ว่าพื้นที่จริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม
มีพื้นที่มากน้อยแค่ไหน จุดไหนต้องติดตั้งอย่างไร วางยังไง ดีไซน์ยังไง หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าเรื่องของความสวยงาม
ครับ
เรื่องของดีไซน์ก็สำคัญ เราก็จะไปดูว่าถ้าเกิดออกแบบแบบนี้ความคุ้มค่ายังเหลืออยู่ไหม แล้วคุ้มค่าแค่ไหน
วันแรกที่ทำธุรกิจ All Solar One นะครับตั้งความหวังให้ตัวเองไว้แค่ไหนนะครับกับเป้าหมายที่ตั้งแต่วันแรกเริ่มทำธุรกิจนี้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ ปีหนึ่งเราตั้งเป้าไว้สักประมาณ ยี่สิบ เมกะวัตต์ ยี่สิบ เมกะวัตต์ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านต่อปี ที่อาอยากจะทำให้มันสำเร็จในปีแรกที่ทำค่ะ
ผมมั่นใจว่า ซี อี โอ สาวมากความสามารถอย่างคุณอายต้องทำได้แน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ และกำลังสนใจออโซล่าวันสามารถช่วยคนได้นะครับ เท่าที่ผมทราบมาคุณอายไม่ได้แค่ทำที่ธุรกิจโซล่าคุณอายยังเป็นผู้จัด ซี อี โอ Idol อีกด้วย ซี อี โอ Idol คืออะไร ขอให้คุณอายช่วยเล่าให้แฟนคลับพวกเราฟังหน่อยดีกว่านะครับ
ในส่วนของ ซี อี โอ Idol นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรอบรมพัฒนาผู้บริหารในมาตรฐาน ซี อี โอ โดยเราก็จะเชิญ speaker ที่เป็น top speaker หรือเป็น ซี อี โอ รุ่น top ของประเทศไทย ที่ทั้งมากความสามารถและมีชื่อเสียง มาแชร์ประสบการณ์ ให้คำแนะนำ ให้ความรู้ เราเปิดโอกาสให้ผู้นำทั่วประเทศทั้งภาครัฐ เอกชน รวมถึงไอดอลนักแสดงต่างๆ
ครับ
สามารถมาอยู่ใน community เดียวกัน โดยหลักสูตรนี้จะมีการกรองและสัมภาษณ์คนเข้ามาก่อน เพื่อคัดคนเข้ามาเรียน แล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากรายการของช่อง Workpoint อีกด้วย
ครับ
เขาก็จะมามอบโอกาสให้กับ ซี อี โอ ที่เข้าตาที่สามารถไปออกรายการได้ด้วย
โอ้ เรียกว่าเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับผู้บริหารหรือ ซี อี โอ ทุกท่านผมอยากทราบแบบนี้ครับ ซี อี โอ Idol เนี่ยนะครับทำไมคิดว่าอยากจะทำโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ
คำถามนี้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของ ซี อี โอ Idol เนี่ย เดิมทีไอได้มีโอกาสทำงานที่ตะวันออกกลาง ได้มีโอกาสเข้าไปฟังสัมมนาของเจ้าหญิง
ครับ
แล้วก็หม่อมหลวงของประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
ที่เขาเชิญหลากหลายประเทศไปฟัง
อืมครับ
แล้วไอรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีมาก ถ้าเกิดเราได้แบบรวบรวมคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
มาอยู่ในการพัฒนาเดียวกัน
ครับ
แล้วทำให้เราอะเติบโตกับคนรอบข้างที่มีเป้าหมายเดียวกัน
และคุณอายคาดหวังยังไงครับกับ ซี อี โอ Idol ที่จะมีบทบาทเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยครับ
แน่นอนค่ะว่าความตั้งใจของไออะ
ครับ ครับ
ไอพัฒนาผู้นำ แล้วการพัฒนาผู้นำนั้นมีผลต่อการพัฒนาองค์กรและประเทศอย่างแน่นอน จริงๆแล้วนักธุรกิจเก่งๆ เขาก็มีไอเดียใหม่ๆ หรือบางทีเราอาจจะได้เห็นปัญหาตรงจุดที่เกิดจากการทำธุรกิจจริงๆ
แล้วผลตอบรับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไอดีใจตั้งแต่หลักสูตรรุ่นแรกนะคะมีแบรนด์ดังๆที่ประสบความสำเร็จหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ อืม
เขาเห็นโอกาสได้เข้ามาเป็นนักเรียนตั้งแต่รุ่นแรก
ครับ
รุ่นสองก็ได้คนที่ทำธุรกิจเข้าแบบมหาชนแล้วก็มาเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผอ.อย่างเราค่ะ
ครับ
ที่ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาแล้วได้คนที่มีศักยภาพดีๆ แล้วเขาเห็นโอกาสที่จะมาเรียน หรือเขาสนใจในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะให้เขาพัฒนาค่ะ
ครับ
แล้วปีนี้นะคะ ปี หกเจ็ด รุ่นสามเนี่ยก็จะเปิดในเดือนตุลานี้แล้วค่ะ
อืมอืม
จะเรียนกันตั้งแต่ เดือนตุลานะคะ ทุกวันศุกร์ไปจนถึงเดือนธันวาต้นเดือนธันวา แล้วก็ยังมีในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของจิตวิทยาด้วยนะคะ
อืม
ในการนำมาใช้
อืม ทำไมเรื่องของสุขภาพกับจิตวิทยาเป็นสิ่งสำคัญที่ในคลาสนี้นะครับ
จริงๆแล้วไอเล็งเห็นนะคะ นักธุรกิจหลายๆคนเนี่ยที่เขาพอทำธุรกิจแล้วเขาจะบอกว่าเขาสุขภาพไม่ดี
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาเงินไปทำอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอได้โชคดีค่ะ
อืม
ได้มี speaker top speaker ท่านหนึ่งที่เขามาบอกไอว่าเขาอะชอบการออกกำลังกาย
ครับ อืม
และการที่เราปักธงในเรื่องของสุขภาพมันก็เหมือนกับเราปักธงในเป้าหมาย
ครับ
แล้วเราก็จะต้องใช้วินัยของเราในการทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมาย
ครับ ครับ
ดังนั้นความสำเร็จก็เช่นกัน
อืม
ถ้าเรามีวินัยแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
ก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายนั้นได้ ส่วนเรื่องของจิตวิทยา เวลาที่เราเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น
ครับ
เราจะสามารถรู้ว่าลูกค้าคนนี้จะปิดการขายยังไง
ครับ
partner คนนี้เราจะต้องเข้าใจสไตล์การทำงานของเขา ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะมองคนขาดยิ่งขึ้น
ครับ
มองสถานการณ์ได้อย่างเฉียบคมยิ่งขึ้น เทคนิคตรงนี้เนี่ยก็นำมาใช้ในหลักสูตรของ ซี อี โอ Idol ค่ะ
อยากให้คุณไอช่วยบอกเทคนิคให้สตาร์ทอัพรุ่นใหม่ที่กำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ มีหลายคนชอบติคำว่าไม่มีเวลาหาข้อมูล ไม่มีเวลาไปศึกษา ไม่มีเวลาไปลงมือทำ เราสามารถจัดการกับคำคำนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
คือสำหรับไอแล้วคำว่าไม่มีเวลาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ครับ
ไอมองว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอะไรต้องทำมันเลยไม่ว่าจะเป็นการวางแผน
ครับ อืม
ศึกษาหาความรู้หรือบางคนอาจจะไม่วางแผนทำเลยก็ได้
อืม
คือสำหรับไอมันไม่มีอะไรผิดถูกอะไอเชื่อนะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จทุกคนเคยผิดพลาดหมดแหละอย่าไปกลัว
และนี่คือสุดยอด ซี อี โอ สาวสวยมากความสามารถ คุณไอ วัดหลับไพลิน กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี โอ ไอ Stand Up และบริษัท All Solar One จำกัด และยังเป็นนักแสดงมากความสามารถอีกด้วยนะครับ วันนี้ผมและแฟนคลับได้รับความรู้เกี่ยวกับเส้นทางของธุรกิจเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะจากกันไปอยากให้คุณไอช่วยหาผลงานให้แฟนคลับของเรา ถ้าอยากสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องไปเส้นทางที่ไหนครับ ถ้าอยากติดตามผลงานปรากรต้องติดตามได้ทางไหนครับ หรือผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ และอยากเข้าคลาส ซี อี โอ Idol ติดตามข่าวสารได้จากช่องทางไหน ถ้าอยากติดตามไลฟ์สไตล์สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
สำหรับหลายๆคนนะคะที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถทักกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ at all solar นะคะ และในส่วนของหลักสูตร ซี อี โอ Idol นะคะของเราในปีนี้จะเปิดเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ
ครับ
ถึงวันศุกร์ที่ หก ธันวาคมเลยนะคะ
ครับ
สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทาง
ครับ
ไลน์ at ซี อี โอ ไอ มี S นะคะ ใครที่สนใจอยากติดตามไอส่วนตัวนะคะ ก็จะมีทุกช่องทางอยู่นั้นเลยก็คือ
ครับ
Instagram นะคะ ใน IG วราไพรินค่ะ
ครับ
ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ
ครับ
พี เอ ไอ อาร์ ไอ เอ็น นะคะ รวมถึงตอนนี้นะคะ มีละคร on air อยู่แล้วด้วยนะคะ เรื่องสงครามสมรสฝากติดตามด้วยนะคะ กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ทางช่องวัน วันจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่
แฟนคลับของเราอย่าลืมติดตาม ซี อี โอ สาวสุดสวยมากความสามารถนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าจะไป Luxury กับนักธุรกิจข้างในต่อนะครับฝากติดตามได้ทางช่องทาง Life of Luxury Mindset Marvels ทาง YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์กดติ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราส่งคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ